ไม่มีใครขีดเขียนอนาคตของตัวเราได้นะครับโอ้โหเฟรงกี้เดยองครับบอกว่ายังไม่รู้ความชัดเจนอนาคตของเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อะไรต่างๆมันก็สามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับ เฟรงกี้เดยองครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของบาร์เซโลนายอมรับว่าเขายังไม่ทราบความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยืนยันว่าเขารู้สึกดีกับบาร์เซโลนาและต้องการอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป เฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์คนนี้กลายเป็นสมาชิกที่ขาดไม่ได้แล้วสำหรับบาร์เซโลนาในยุคของชาบี้เอร์นันเดสแต่แข้งวัย 26 ปีอย่างเฟรงกี้เดยองยอมรับว่าเขายังไม่รู้ความชัดเจนว่าจะต้องย้ายออกจากบาร์ซ่าหรือเปล่าในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยกับซิโก้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคือทางเฟรงกี้เดยองเนี่ยเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาครับแต่ว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยก็ตัดสินใจอยู่กับบาร์ซ่าต่อไปก่อนที่เขาจะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนสมัยแรกกับบาร์เซโลนาและกลายเป็นสมาชิกคนสำคัญในทีมของชาบี้นันเดสแต่ว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยยอมรับจากใจจริงว่าเขายังไม่รู้ว่าจะต้องย้ายทีมหรือเปล่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ มาฟังสิ่งที่เฟรงกี้เดยองได้ให้สัมภาษณ์กับซิโก้หน่อยเขาบอกว่า บาร์ซ่าเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพวกเขาอาจจะขายผมในราคาที่แพงมากพวกเขาต้องการแล้วก็มีการพูดคุยกับแมนยูแต่ผมไม่ต้องการย้ายผมอยากอยู่ที่บาร์ซ่าต่อไป คุณไม่รู้ว่าสิ่งต่างๆจะดำเนินไปยังไงบางทีช่วงซัมเมอร์นี้มันอาจจะแตกต่างออกไปอีกครั้งแต่ผมรู้สึกดีกับที่นี่ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ผมคิดว่าชีวิตที่นี่วิเศษมากถ้าผมและก็สโมสรยังรู้สึกดีด้วยกันต่อไปเนี่ยผมอยากอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้คือสิ่งที่เฟรงกี้เดยองให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเราต้องบอกว่าบาร์เซโลนาเนี่ยจำเป็นต้องปล่อยนักเตะหลายคนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อลดเพดานค่าจ้างราวๆ200ล้านยูโรตามข้อกำหนดของลาลีกาสเปนครับแต่บาร์ซ่ายังคงต้องการเก็บเฟรงกี้เดยองไว้กับทีมต่อไปและวางแผนเจรจาเรื่องสัญญาใหม่กับเฟรงกี้เดยองในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามยาวๆว่าจะอยู่หรือว่าจะย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้อาจมีความเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็เป็นได้สำหรับอนาคตของเฟรงกี้เดยองนะครับ โอ้เทนฮากอยากจะได้ใจจ่อใจแบบโอ้โหอยากจะเอาจริงๆอ่ะเฟรงกี้เดยองนะครับอยากได้ไปอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดมากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ต้องตามนะครับ